โอเคตอนนี้จะมีใครมาอีกหรือเปล่า
ไอ้ซีนไอ้ซีน
ไปแล้วครับไปแล้วครับผมครับสนุกมากครับ อะไรยากกำลังอึบเลย
มันมันมีคนถ่ายรูป
มีเรื่องอยู่แล้วเข้าไปเต้นเหรอ
มาดิ
ไม่เขาชวนให้เขาไปเต้น
ไม่ได้เข้าไปอะนะ
มันเกิดมันเกิด
แล้วแต่พี่
เอา โสดเหรอได้ข่าวเป็นแฟนกันเปล่าจะได้ข่าวเปลี่ยน
ไอ้ยะ
วิเฮีย อยากไปอยากไปอยากไป อยากไปอ่ะ แป๊บนึงอะขอขอแบบ เกเรแป๊บ ไอซีนไอซีนคือรถด่วนไอซีนคือรถด่วนซีน
ลาลามาสิบวันแล้วพี่ลามาตี
บอกว่า
แล้วใครใครกินหนอนล่ะ
แม่งใครในรูปว่าเราผมสั้นๆน่ะแล้วใส่แล้วบิกินี่สีดำ
พี่ซอน พี่ซอน
ชอบอ่ะดิ
ไม่ใช่
ซอนนำไฟก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงแป๊บเดียว
ไปไหน
เออเดี๋ยวมา นำไฟก่อน
ใครอ่ะ
ครับ
ตัวครับตัวครับ
พาไปดู
มีไหนวะ
พาไปดูนะ เกเรแป๊บนึงแล้วเกเรแป๊บนึง
อย่าบอกนะไอ้รูปที่ถ่ายลงทวิตอะ ไอ้ทิมจริงปะเนี่ยเอาดิไปดิ หืมว่าใช่แน่
มึงบอกดิแลนดำไม่มี
ไปดิเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวเต้นไหน
อยากมาอยากมาอุ้ยบีเบอร์
ไหนอะไม่เห็น หนอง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  ไหนวะ อุ้ยเอ้ยเอ้ย
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
อาจไม่เหมือนแมวที่น่าขยุ่ม
แต่มีแก้มนุ่มๆที่น่าขย้ำนะคะ
เอ๊บ จ้าจ้า
อีแกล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 ไปไป อีแกลอีแกลอีแกล
ประธานไม่เอาเฮียอะไรแล้วครับทีนี้
ประธานไม่เอาเฮียแล้วครับประธานเมามาก
เกิดมาในยุคที่ของโคตรแพงแต่แฟนนะทำไมถูกเสมออะ
ทำไมนี่ใครให้ทาย
คนไหน
แค่คนเดียว
ไม่เคยให้ทาย
มันวานเหรอ
ใช่
เปลี่ยนลุค
ไอ้เหี้ยนั่นเฟี้ยวเลย
เดี๋ยวไอ้เมิร์ฟมา
อันนี้อันนี้ท่าติดเป้งเหรอ
เฮ้ย
จ้ากับคนนี้แม่งเฟี้ยวอ่ะ
ใช่ระวังตะคริวกินหลังอ่ะ
ไหวไหวอยู่ครับ
โอเคตอนนี้จะมีใครมาอีกหรือเปล่า
ไอ้ซีดไอ้ซีด
ไปแล้วครับไปแล้วครับผมครับสนุกมากครับ
ไอ้ซีด
อะไรยากำลังอึบเลย
มันมันมีคนถ่ายรูป
โอ้กำลังอึบเลย
เฮ้ยกูก็กำลังอึบเหมือนกันแหละ
เกไม่ติดเรา
ไม่ติดเราเฮียรูปก่อนหน้านี้โดน
ใช่หรอเฮ้ยไม่มีเฮ้ยปาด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 เต็มเต็ม
มีมึงปะ
บลูเดอร์
มีมึงปะ
อืมชัดไม่อยู่อันนี้คืออะไรทางตัน
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงรถปะ
บาลาฮึมไม่เห็นไม่ได้ยิน
ฟังเพลงไหม
อ่าฟังเพลงก่อน
โยกเลย
เฮ้ยลูกสวย
มันมันโพสต์ว่าอะไรวะ
เขาบอกแลนเหลือง
ไม่มันโพสต์ว่าอะไร
เออแลนเหลืองไม่มีอะไรครับ
ไม่ทวิตอะ
ประกาศตามหาผู้ชายในรูปอักษรย่อชื่อทิมฮับกลับมาได้แล้วไม่เจอเลยว่ะไม่เจอเลยว่ะเฮียแม่ง
มึงจะไปเจอได้ไงอ่ะมึงไม่ต้องพูดตอนนี้เขารู้กันทั้งแก๊งแล้วไม่ใช่เวลาไหมมึงสองคนน่ะ
ใช่เวลาปะวะ
ขอถามหน่อยหอมไหม
หอมไปหามา
ไหนไหน
ที่อะไร
ขอดมหน่อย
มึงไปดูในทวิตไป
ขอดมกินหน่อย
มึงยืนเต้นไหนไปทิม
ไอ้เหี้ยกลิ่นคอลีนที่ไหนวะ
นู่นมึงไปคุยกับเกลด้วย
กลิ่นคอลีนที่ไหนวะ
มาคุยกับเกลด้วย
พูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ยเฮ้ยแม่งหาแม่งไม่เจอเลยว่ะ
ไม่ต้องทำขายสื่อมึงนี่ตัวตอแหลเลยนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทิมไอ้เหี้ยซี
พี่นี่ชอบทำตัวใสขือนะ
มึงดูในทวิตไอซีมึงดู
นี่ไงพี่โมครับเชฟมาแล้ว
โพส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 ไปหน่อยดีบอกว่ารุ่นรุ่นใหญ่แล้วไงระวังรุ่นใหม่อย่างพวกผมกันแล้วกัน
เออ
เอ๊พี่ก็ตึงเกิน
ไม่เอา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 
ไม่ต้องไม่ต้องโพสหรอกไม่ต้องโพสหรอก
เอาโอเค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 
วัยรุ่นกำลังสร้างมองข้ามกันไปก่อน
อย่า
เลอเลอ
วัดท่าไม้วัยรุ่นวัดท่าไม้ปะเนี่ย
ส่งเอตรงเอเลอส่งเอแบกปูนสัตว์ส่งเอเทปูน
ชอบแบบ
เลย
ที่ใส่บิกินี่สีดำอ่ะ
อ้าวเชฟ
กลมกลมกลมมาส่งเค้กครัวซองปะ
ไม่พี่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาส่งกระเป๋าเบอร์เก้าร้อยครับ
กระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งสองศูนย์สามครับ
นี่ค่ะหกสี่ห้าค่ะ
กระเป๋าหนึ่งร้อยหรอ
กระเป๋าเบอร์เก้าร้อยครับกระเป๋าเบอร์อะไรครับ
อ่าห้าสิบเจ็ดค่ะ
เก้าอะไรครับ
ร้อยครับ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าหกสองหนึ่งสองศูนย์สามครับ
คิดถึงเมื่อกี้อย่างอึบเลยนะ
ใช่ไหมอ่ะ
อะไรวะตัวดี
ไปไหนวะเนี่ยมันไปฟาร์มแล้วมั้ง
ไอ้ลำไปกูจะพาไปซื้อเพลง
ใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยไปทำไมทำไมอยู่ตรงนี้กันนะพี่จอนไปหาได้แล้ว
พาไปซื้อเพลงไป
โอ้โหขับหาแทบตาย
ข้าวอยู่ไว้
เอ้ยไอ้ทิมไปไปสภาก่อนได้ไหม
ไม่รู้ว่าจะไปขับหา
เพื่อนเดี๋ยวส่งเพื่อนไปซื้อเพลงที่สภาก่อน
เออแต่ต้องไปกันทั้งหมดนะ
อ่ะไปสภาก่อนก็ได้เพื่อนจะซื้อเพลงใช่ไหม
ใช่
พี่โม่ไหนพี่ไหนอะ
ใช่ใช่
พี่โม่พี่โม่ขอข้าวหน่อยพี่เอ่อ
คือคือไม่อยากให้โพสต์ขายอ่ะเดี๋ยวมันจะคิดเว้ยว่าเราจะหมดแล้วไอ้ชายโพสต์ขายแล้ว
ใคร
ไม่ต้องไม่ต้องโพสต์ขายอะไรนะมันจะคิดว่าเราจะหมดไอ้ชายมันโพสต์ขายโคเคน
ต้องจอดทิศกูลงไม่ได้
ใครหิวไหมใครหิวไหมเอาโคซองไปคนละอันไหมใครหิวไหมใครหิวไหมเอาโคซองไปคนละอันไหมเอาคนละอันเปล่า
ที่เราก็ได้ครับหนึ่งเจ็ดสองครับ
เอ้ย
ดีครับเห็นปั๊บกัน
ไปไหนมาเมื่อกี้อ่ะ
อะไรนะ
ไปไหนมาเมื่อกี้อ่ะ
ครับ
แบบไปหาพี่มาพี่ส่ง
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพอดีว่าติด story นิดนึง
ไอ้ชายมันไม่ต้องโพสต์ขายเพื่อน
พี่ชายเขารับเยอะป่ะผมมีอยู่พันกว่าอัน
โอเคนะรับเยอะเลยน้อง
ไปหา
ให้หมดเลยพันอันมึงก็ได้ประมาณสามแสนแล้วน้อง
เขาบอกว่า
มึงจะขายหมดเลยหรือเปล่า
พี่
พันอัน
มีเรื่อง
หกร้อยอันมีหกร้อยอันได้แสนแปด
มีเรื่องอยู่แล้วเข้าไปเต้นเหรอ
มาดิ
ให้เขาชวนให้เขาไปเต้น
ขายหมดเลยเหรอ
ก็เลยเข้าไปนะ
เขา
เกิดเกิด
เขา ไม่ต้องไปเทรดแบบเสียเวลาผม
เอา
เจ็ดร้อยถุงเลย
อ่ะวันนี้พี่หกร้อยอันเอา
ทางผ่านนี้
ไม่ได้ว่าอะไรก็แล้วแต่
ขายหมด
พี่อ่ะ
อ่ะช่วงนี้ในตู้ขายหมดอ่ะเอ้ยโอเค
ทำอะไรก็เรื่องของพี่อ่ะ
มอฟฟินเขารับเท่าไหร่พี่
สามร้อยสามสี่ร้อย
ใครจะซื้อเพลงเนี่ยมาซื้อกับพี่พุทธ
โมมอฟินอย่าอย่าขายน้อง
มอปีน
มอฟิน
พี่พูดแล้วซื้อเพลง
ใครจะซื้อเพลงไปซื้อเลยซื้ออาวุธตัวเนี้ย
กูขายโคเคนอย่างเดียวเนี่ยขายเหรียญทองแดงด้วยเขารับเหรียญเท่าไหร่วะหกสิบบาทวะ
ใช่เหรอ
เหรียญทองแดงเก็บไว้ทำตู้เอ้ยทำเกาะ
เก็บไว้เถอะ
เก็บไว้เก็บไว้เผื่อได้ตีเหรียญ
ที่ ไหนอะที่ ชวนพี่ไปอ่ะ
ทองแดงหกสิบได้แสน
พี่อยู่ใน เอ็ม ซี
พี่อะไร
เหรียญเหรียญโคเคนผมมีอยู่พัน
พี่ดุยพี่ดุย
โหได้ประมาณแสนนึงอ่ะ
ตรงนี้
มึงเก็บไว้มั่งนะเวลาไม่มีใช้อ่ะ
ไฟรถไฟรถ
ขายแบ่งขายก็ได้นะ
จี ดี บี ได้ประมาณสามล้านห้า
ใช่ รวยรวย
มันสำคัญที่พี่ต้องทิ้งแก๊งไปหาคน
ไม่ใช่
เลยเหรอ
พี่แวะไปดูแลนดำถามซีนก่อนดิ
ใช่เราไปดูแลนดำกันมา
มีหลักฐานมึงไม่ต้องแก้ตัวหรอก
ไม่กูบอกกูไปดูแลนดำมา แล้วกูก็เขียนดักแชทว่าแลนดำไม่มี
ใช่
แล้วพี่บอกพี่คนนั้นชวน
ก็ใช่ไง แล้วก็แวะดูแลนดำ
ตัดหำทิ้ง ตัดหำทิ้งโกหกตัดหำทิ้ง
ไม่แต่
เอ้ยโคเคนเท่าไหร่วะ
ถ้ามันทำไม
สามร้อย
ไอ้ลำ
สภาเขารับ
Everything you know is in your mind.